มันจะออกดินจีที่แก่ๆอีหยังมึงเป็นยัง
จื้อเฮาอยู่บ่จื้อเฮาอยู่บ่ น้ำมึงไป
มึงมึงให้กีตาร์ขนมตอนนะห้า โอ้พระจื้อแต่งตัวใหม่เลยเนาะ
แต่งตัวใหม่
มึงเอามาไว้เงินนะกูจะไปกินเพอนี่มึงต้องเว้าลายกูอยากจะเว้าลายกับมึง
โอ้ มาขึ้นมึงขึ้นกูได้บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
กูขี้คร้านเว้าลายกับมึงหันเข้าใจป่ะ
บ่
มีลายว่าจะมีเท่าไร
โอ้ยเจ้าอย่าเว่าเรื่องเงินนะเว้ยเจ้าอย่าเว่าเรื่องเงินนะ เออ มานี่นะเจ้านะ
เท่าไรมึงจะให้กูให้
พี่น้องเอ้ยเจอของแท้
อย่าเจ้ายา เจ้ายาโอ้ย
เจอของจริง โอ้ย
เจอของแท้แล้วเจ้ายา
มามาเอ้ยมาพี่นะเว้ย
พ่อนพ่อนดูพ่อนดู
โอ้ มานะ
เอาไว้
เอ้ากูอยากเต้น
เอาไว้ ลุง
เยี่ยม ไปน้ำข่อยได้แบบนี้นะ
เอาสองแสนมา
ว่า
ไปน้ำข่อยได้พี่น้องขออนุญาตนะพี่น้อง
เอา
สายจวดบ่
ชายจวดพี่น้องเลยแบบ
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทองบ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็กลับลงมาแต่เหนือเนาะ ก็มาเจอคู่อริ <laughs> คู่ คู่อันน่ะหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> พอดีอันน่ะบ่เตียงลงมาแต่เหนือเนาะมาเจอทั้ง สาวสาวอิหยังเกาะสาวนางบ่ ที่เราเว้าบ่เตียงว่าบ่มีสมองตะกี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าเราสิจำบ่เตียงได้หรือบ่ เอ้ย สบายดี
ไปดิ
ไปไสน่ะ
ยังมาแม่เงิน
ฮะ
เอามาแม่เงิน
อ้าวบ่
โอ้เอาไปกินข้าวดูกูอยากจะกินนี่
ถามหาเงินกันแหละ ฮะ
อยากกินข้าว
ใช้ลูกไปใช้น่ะ
เขาไปเลี้ยงแล้ว
ไผเอาไปเลี้ยง
พอกีตาร์เห็นบอกรถคันสีเหลือง รถ
คันสีเหลืองใช้บัดนี้
คันเสื้อเสื้อแขนยาวขับรถไปนี่ รถสีเหลืองเห็นบอกหนังสือ
หนังสือว่า
เออรถสีเหลืองเห็น
เหลืองมันก็มีหลายเหลืองรถ
ก็มีหลายเรื่องเลยใส่กีตาร์
ใส่หยังล่ะบัดนี้
ใส่ยัง
ใส่ใส่แบบใด
เสือยัง
บ่รถสีเหลืองนั่นนะแต่ว่า
รถสีเหลือง
รถสีเหลืองมันเฮ็ดหยังรถสีเหลือง
มึง มันเฮ็ดยังมันเป็นพอกีตาร์รถสีเหลืองหัน
เป็นโพกีตาร์
อือพอกีตาร์
คือ อิหยังคือโพกีตาร์
นายเทนใส่นายเทนเอามาเงินหันจากบาท
เอาจากได้เงินนี่
เออบ่มีเงินเนี่ยมาจะกินเพอ
เอาก็จะพากันกว่า
อยากกินนะข้าวนี่นะ
แต่จะกินหยังซะ
อยากกินเพอ
อยากกินเพอ โอ้อยากกิน
กับไข่ ไข่สิบไข่สี่ลูกกับสิบพันกีบหน่อย
มีกินบ่มี
มียัง
มีกินนี่แหละ
เอามา
ฮะ
กูอยู่โลกบาคันหนึ่ง โลกบาตัวนั้นมันจะออกดินจีที่แก่ๆอีหยังมึงเป็นยัง
จื้อเฮาอยู่บ่จื้อเฮาอยู่บ่ น้ำมึงไป
มึงมึงให้กีตาร์ขนมตอนนะห้า โอ้พระจื้อแต่งตัวใหม่เลยเนาะ
แต่งตัวใหม่
มึงเอามาไว้เงินนะกูจะไปกินเพอนี่มึงต้อ้งเว้าลายกูอยากจะเว้าลายกับมึง
โอ มาขึ้นมึงขึ้นกูได้บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
กูขี้คร้านเว้าลายกับมึงหันเข้าใจป่ะ
บ่บ่โหดแต่
หันกูบอกว่ารถคันสีเหลืองมึงเบิ่งบ่ฮะ
เว้าม่วนๆนึกว่าจะได้เงินกะ อยากได้เงินนำข่อยก็เว้าม่วนๆนะกว่า
อีหยัง เอาไปจะได้เงินน้ำเจ้าอะไรนี่นะกามามีวันมันมีเงินให้กู
เออ อยากได้เงินก็เว้าม่วนๆแหละพระสิเว้ากูเว้ามึง
อามามึงจะได้กูจะได้ มึงจะได้กู
มีแหละคนเป็นจังสิบ่มีเงินข่อยนี่นี่อึดอยากบ่เงินข่อย
ป้า มึงให้หมดนั่นแหละแสนหนึ่งพอดี
บ่เจ้าเว้าม่วนๆก่อนข่อยสิเอาให้
พอได้ที่มึงงวนฮะ
บ่ให้เว้ามึงว่ากูว่าเจ้าเว้าข่อยแหละ
อ่าเจ้าจะนะ
เออก็เว้าม่วนๆน่ะจะได้เงินนำเขาสิเว้ามึงเว้ากู
เอาคอยจะได้เงินน้ำเจ้าจะให้คอยเท่าไร จะให้คอยเท่าไร
หืม
หันรถคอย
ขึ้นอยู่กับเจ้าเจ้าเว้าม่วนข่อยก็ให้
อันนี้รถคอย
ใช้รถเจ้า
นี่
อันนี้
อืมเออถ่ายเอา
อันนี้บ่
อืม
อ๋ออันนี้แล้วมันสิเหยียบคอเจ้า <laughs> ลงมาพี่เว้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้
เนี่ยมาทำยังมียังรถกระบะนี่
ฮะ
เอาเงินกูจะกิน
เอาบ่เอาบ่มีไวๆนี่
เดี๋ยวเงินนะมึง
ขนมเอาบ่
ฮะ
ขนมเอาบ่
มาเอานะกูจะกินตัวนี้นะ
อืม
กินข้าวก่อน
ขนมก็บ่เอามีก็บ่เอา
ข้าวเลยกิน
เข้ามาจะใช้นี่
ข้าวพี่ค่อยให้นะ
พี่เจ้าให้ พี่มาจะใช้
เอารีวันคนละให้
พี่มณีวัน
โอ้ยอยากกินอ่ะ
อ๋อ
เจ้าจะให้คอยเท่าไร
อ่ะ ฮะ
เจ้าจะให้คอยเท่าไร
ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วเจ้าเจ้าจะเอาไปเฮ็ดหยังเงิน
แบงแชน
ฮะ
แบงแชน
เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยซื้อกินจะไปตลาดซื้อตลาด
ตลาดอยู่ไส
เอ๊ะตลาดตลาด
เจ้าย่างมาแต่ไสน่ะ
เอาย่างมาที่ใช่ถูก เตาถ่านกู
มาแต่เตาถ่าน
อืม
มาแต่เฮ็ดถ่านบ่
บอรีวันมันเฮ็ดกูประเทศ
อืมข่อยแหละไปสิเว้ากู
ว่ากูเลย
โอ้
ถามเขา
ย เว้าข่อยแหละไปเว้าม่วนๆหน่อยติ
อันนี้คอยยายเจ้ายายเจ้าทายตัวนี้ต่อนี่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 ตัวนี้
หืม
ได้ลดเงินคอย
รถเงิน
แต่เป็นเงินบาทได้เป็นเงินลาวได้อ่า
รถเจ้าบ่น่ะบ่ รวยดิรวยยังมาขอเงินนำเฮาอยู่
เอาคอเลยเนาะเงินบ่หอดกระเป๋าหันมีบอกฮะ
เบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่ง
บ่มีฮะฮะฮะมีมา
เว้าอีหลีลูกเจ้าไปใช้ลูกเจ้า
ฮะ ใส่กีตาร์ไปเลี้ยง
อีต้านี่คือไผ
อืม เอาก็ลูกคอยเด้
นั่นแหละเจ้าให้ไผไปเลี้ยง
เอาก็ใส่มันเลยไปเลี้ยง
ใส่
อืม
คือหยังว่าใส่
เอา นายเทน
ในเคน
นายชื่อนายอืมนาย
นายเจ้าอ๋อ
อยู่กับพี่ชอนพี่ชอนบาชมปอยแถวสวรรค์ตลาดสวรรค์ฮู้บอก
อืมบ้านชมปอย
แต่มันไปทางร้านทองร้านทองไปทางโทรศัพท์ถูก
เออ
แค่นี้เกาหลีเกาหลีมันจะอยู่ทางโทรศัพท์ แต่แต่เลขบัญชีกูจะอยู่ทาง
เลขบัญชีกู
ไอ้มุกดาหารเฮ้ยแพ้กูอยู่ปะ
เลขบัญชีอยู่มุกดาหารก็มี
อ่ามี
บัญธนาคารหยัง
อันนี้ ลูกสาวคอยเลขบัญชีคอยแล้วนะคะ
ธนาคารหยัง
ธนาคารยังธนาคารยังราชกรไทย
กสิกรไทย
อืม
ปอ
ออกมาไว้เงินนั้น
โต เอ่อ
หอน
กะเพราคนกว่าจะพาไปสิไรเนี่ย
บ่จนว่ากูเหือออกจน
ให้กูเอา
<coughs> มีไร
มาขอเงินนะโมเว้าบ่ม่วน
เอาให้ใครเอาได้ได้เนาะ
เออก็เว้าม่วนๆแหละ
บ่
อ้ายเฮาขอในเงินไปกินข้าวก็เว้าม่วนๆแหละว่ะ
ใคร อ่าเอาก็สิขอว่าอ่าขอเคยื
อ ม
ขอขอเคยเห็นบอก
จะอยู่บ้านใดกันแท้เจ้าน่ะ
นี่บ้านคอยตั้งหลังใหม่
บ่แม่นบ่ชาดงบังพู้
บ่
อ่าตะกี้ก็
ตะกี้หันอยู่ตลาดเก่านู่น
ตลาดเก่าสิ
ตลาดเก่าบ้านชายพานฮะเด้ บอลทหารอยู่หันเห็นว่าทหารและแตะก่อนเขาจะเรียกเขาจะเรียกไอ้เวียดแต่ว่าตอนนี้หันเขาจะเรียกเกาหลีเลยเด้กูอยู่นี่คุณท้าวเกาหลีนี่ เห็นว่าถุงเท้าขาดนี่
โอ้ ยอย่าไปยกไปสั่นกว่า
อ๋อยกแล้วเนาะมันขาดหมดเลยเห็นว่าเสือชัยเขาจะทำมาให้แต่วันนี้เขาเอามาเสือบุญทันมาพอเรียกบัญชีนั้นเรียกมาแล้วค่อยบอกว่าคันคันเรียกบัญชีตัวนี้มันมาทางมุกทหารที่เสือค่อยเอามานี่ค่อยเอาแต่ว่าถ้าถ้าบ่มาทางเสือนี่ค่อยบ่เอา
เออ อืมอืม อืม
ถ้ามาเรียกบัญชีค่อยตัวนี้มันสะอาดนะอืมแต่มันเป็นของดารา
อื ม เป็นของดารา
อ่านี่เสือดาราเออนี่ของ
เชื่อเจ้าใช่นี่ ดาราชื่อหยังดาราน่ะ
ของ ของราชกรไทยนี่ของราชกรไทยแต่มันเป็นแต่มันเป็นดาราค่อยใส่นะแต่ถ้าเขาเอาทางเชือคอยทางนี้สะอาดคอยหัน
ฮะ โอ้ อืม
พอเขาเอาเรียกบัญชีสะอาดนะ
ไผไผดาราเอาให้เจ้าคนชื่อหยัง
โอ้ยชื่อยังมันดูเจ้าเบิ่งเนาะละครช่องสาม
เจ้าบ่เบิ่งละครช่องสาม
ละครช่องสามหน้ามน้มนนั่นเอง
แล ว ข้อยก็บ่มีเวลาเบิ่ง
เอาแล้ว
ชื่อหยังน่ะก็บอกข้อยนะกว่า
เอาคอยชิวชื่อยังเขาไม่ได้บอกคอยว่าชื่อยังแต่คอยหูทางทางลูกสาวคอยกีตาแล้วจบ
โอ้ย
อืม
เอาติดตามดาราได้ได้ก็บ่ฮู้ชื่อ
เอาจะติดต่อทางกีตาลูกสาวคอยลูกสาวแกดอนชื่อกีตาแล้วพ่อ
อื
จบเท่านี้แหละเรียกบัญชีแทน
ม ไผสิจัก เจ้าก็เจ้าก็บอกให้ข้อยติดต่อได้เลย
ฮะ กีตามันเป็นไซมุกทหาร
อ
แกดอนมันืใส่คนลาวอยู่ทางอันนี้หัวงอกทางแกดอนนี่เอาคืนเลขบัญชีไปแล้วอันนี้อาเจิงแต่ว่าอันนี้ออกทางเลขบัญชีที่อยู่จุจะใส่ตัวคอยในคอยไปอยู่นะแล้วคอยออกไปอันนี้อยากตีหัวมันนั่นแหละก็เลยออกไปแล้วนะออกไปแล้ว
ม อื ม อืมอืม
แล้วเรียกมาคืนอีกวันนี้ต้องได้ยินหูแตกอยู่ในรถกระบะหนะ แต่
เจ้าน่ะ
อืมแต่ก็อยู่รถกระบะหนะ
หมอถามเจ้าจบเจือตะกี้เจ้าเจ้ามีผัวคนไทยใช่บ่
เป็นยัง <laughs>
เจ้าบ่ตะกี้น่ะ
บอคอยแบตคอยเล่นแบตแบตมันลืมยานะก็เลยมันได้นะ
เล่น เล่นแบบลืมยา
ก็ อ้าวคอยหันลืมคอยลืมแบตเวลาคอยเล่นแล้วคอยลืมนะลืมเอายาใส่ปากนะ
ลืมกินยาคุม ลืมมายาใช่ปะ
อืมลืม
ลืมกินยาคุมบ่โอ้ย
อืม ลืมนี่ลูกวัวมันทิ้งอืมนี่ลูกวัวมันทิ้งบ่เอา
อ๋อ ก็เลยท้องมานี่
อืม
ท้องนะผัวทิ่มเลย
เออนี่ลูกวัวมันทิ้งอืม แม่นี่ลูกวัวมันทิ้งนี่นี่โบสถ์นี่พระชันชูคือแก้วดอน
อื
อ่าพระจันชูในโบสถ์นี่
ม
เมื่อคืนนี้กินข้าวต้มเด้ข้าวต้มใส่ข้าวเปียกเด้อ่านั่นแหละ
เข้าไพ่เอาให้เจ้านี่เข้า
เอาอันนี้บ่
อืม
มันเป็นตำรวจลีวันนะมา
ตำรวจ เข้าตำรวจเอาให้
อืม
อ๋อเจ้าคือดีเถอะได้กินตำรวจก็ยังเอาเข้าให้เจ้า เออโดยวันนี้เจ้าเจ้าย่างจะไปพุ่นเจ้าสิไปไส
พอแล้ว ยัง
เจ้าสิไปไส
อันนี้ฮะ
ย่างไปพุ่นน่ะ
เอาสิไปใช่บ่หาวันนอนแหละ
มื้อนอน
นอนในตู้เมื่อคืนนี้ฮะกัดใส่กีตาร์ฮะ กัดนายหันนายกะเป่าหูเมื่อคืนนี้เป่าเป่า
เนาะ อยู่ไสบ่อนนอนเจ้า
ฮะ
บ่อนนอนเจ้าอยู่ไส
พูนเตาถ่านพูน
เอาเจ้าคือย่างไปพี่ซะ
ประตูเปิดบ่ได้นี่คอยใส่เสื้อตัวนี้เปิดประตูมันใส่รหัสบ่นี่คอยกดหนึ่งบ่ได้กดสองบ่ได้สามสี่ห้าหกเจ็ดคอยไม่ได้กดคอยกดแค่เก้า
อ่า
เจ็ดกดไปหมดแปดกดหมดเก้าบ่เปิดจักเถื่อเอ้าประตูก็มาเปิดกีตาร์ไว้นี่แหละแกดอนเปิดกดหนึ่งจ้า
เออ
เรานี่เอาเสื้อนี่กดนี่เอาเสื้อตัวนี้กดกดหนึ่งเอ้ากีตาร์บ่เปิดจับไปนี่บ่เปิด
ว่า
ประตูมันบ่เปิดบ่
ว่า
ว่า
โอ้ยบ่เจ้าย่างไปพุ่นนะเจ้าสิไปใช้เมื่อกี้นี่นะ
อันนี้ฮะเอาคอยบอกคอยจะบอกเจ้าเธอดีด้วยคอยกดหน้าประตูเข้าบ้านนะเข้าบ้านที่เตาถ่านคอยกดหนึ่ง
อ่า
มันบ่เปิดแล้วคอยก็เข้าดีๆเลยไม่ได้เปิด
ลุง
เป็นยังไงบ่เตียง
ไม่ได้กดเลย
ลุงเฮิมมาแล้วเจอของแท้ลุงเอ้ย
เออสบายดี
คู่อดี
อ๋อบ่ข่อยคิดว่าเจ้ามีเรื่องกันนะเราคิดว่ากันจริงๆเป็นยังไงเอื้อยน่ะเป็นไงน่ะ
ที่ คู่ คู่อดีคู่อดีไม่ต้องห่วง
บ่บ่ได้เป็นจะได้
อ่าพี่น้องเอ้ย
บ่คอยสิบอกว่าคอยสิ
ดูเดือด
ว่า
บอกว่าตอนที่คอยไปกับลูกสาวคอยซื้อกีตาร์นะใส่เสื้อนี้มาอ้าย
โดย
นะอ้ายแล้วคอยใส่มิลิกาทางกีตาร์หามาให้นะ
โดยโดยโดย
เออแล้วค่อยก็เปิดค่อยก็กดหนึ่งเอา
อ่า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเปิดพอจับหน้าประตูเอากีตาร์มาเปิดได้ลูกนี่แหละไม่ได้ว่าว่าลูกกีตาร์แกดอนเปิดประตูบ้านบ่ได้
โดย โอ
เขาใส่ร้หัสไว้แล้วก็ค่อยเอาเปิดจับประตูแน่นยุกไฟชุกมาบ่ได้นะ
โอ้
กดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหันบ่ได้
ย โอ
บ่เปิดค่อยชุบอันนี้หับ
้
ออกไปนี่เอา
อันนี้บ่ครูดีนี่บ่ที่เจ้าตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราว่าข่อยบ่มีสมองกันเด้
เป็นว่าอ่าโอ้
นี่แหละ
ฮะ
ซุมื้อนี่ซุมื้อนี่บ่าวเตียงกับเจ้าไผมีสมองหลายกว่ากัน
อ๋อเคยจากแล้วเนาะค่อย
เออลุงเฮิมถามนะ
ค่อยสิมีสมองแต่ค่อยมีแค่กดหน้าประตูบ้านหลังบ้านค่อยหัน
ได้บ่กดได้บ่
กดบ่ได้
โอ้ยบ่มีสมองเจ้าน่ะ
เอาเอาก็ใส่รหัสไปใส่รหัสไปในหอนไผจะกดไปได้เขาใส่รหัสทางกระหลอกนู่น
โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กระหลอกทางมุกดาหารใส่กีตาร์ลูกสาวแกดอนนู่นเขาใส่เอาไว้
โอ้
เออแล้วไผจะกดได้เนาะแล้วลีวันไผจะกดกดก็บ่ได้เขาใส่รหัสทางกระหลอก
ย เอาแม่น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  บ่ได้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 
ทางใส่ลูกสาวแกดอนกีซื้อกีตาร์นู่น
โอ้ยตายแล้วก็นี่ ข่อยก็เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ว่าเตียงเอ้ย
อืม
โอ้ยเจอพี่น้องเชฟโปนงายมาแล้วก็บาดมานี่
ไม่ใช่ปน ใช่นะ
เอาไปใช้เองนะสิเหี่ยววะนะ
บ่เมื่อ
นึกว่าเจ้าสิเหี่ยวนะ
ฮะ
บ่เปิดประตูนั้นบ่ได้
เมื่อไร
เมื่อเอามาไวๆฮะ
เออ เอาเอา
ใส่ถุงมา
ฮะ
เอามาไวๆฮะ
เพราะ <laughs> ครูเอา
เอามาเงินแล้วก็เอามาไวๆนำ
เอามาไม่ไว้น่ะเราเอามามาม่าไว้ไว้เอามาโลด
อันนี้ก็
ครูเอาเดี๋ยวนี้
โอ้ยเมื่อกี้นี่เอาเงินมาให้กูแล้ว
แค่นี้เอานะ
จะไปซื้อกินเบอร์แล้ว
เอาถือเงินจะรอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่น้อง
บ่ บ่
ถือเงินจะรอนี่ช่วยให้เราบ่น่ะ
ฮะ
สิเตรียม
เอาหมด
บ่
ให้เรา
เลย
บ่แล้วว่ามีบ่เงินหรอ
อ๋อ
เรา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 ดูถูกใครมีบ่เงินหรอ
อ๋อ คนเก่าคนเดิมบ่
เลย
ลึกอีหลีนี่นะ
คู่อดีคู่อดี
ให้เจ้าได้ยังกินมานี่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 ก่อน
ฮะ
เจ้าได้ยังกินกันน่ะ
เดี๋ยว
ตั้งใจฮะ
นี่ คอยสิบอกเจ้านี่อันน่ะลุงอันนี้เฮงมีเงินหลายได้นี่
โอ้มีลายอะไรคือสิบบีนู่น
อืม
มีลายว่าจะมีเท่าไร
โอ้ยเจ้าจะเว่าเรื่องเงินนะเว้ยเจ้าเว่าเรื่องเงินนะ มานี่นะเจ้านะ
เท่าไรมึงจะให้กูให้
พี่น้องเอ้ยเจอของแท้
อย่าเจ้ายา เจ้ายาโอ้ย
เจอของจริง โอ้ย
เจอของแท้แล้วเจ้ายา
มานะเอ้ยมาพี่นะเว้ยเจ้าย่านปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้เนี่ยย่านทำมือเงินให้เจ้าปานนั้นบ่
เฮ้ย ผมเงินเราเงินหลายได้เปล่านี่นะ
บ่เป็นยังคือว่ามือจะเถื่อบ่
ฮะ
เท่าไรมึงใหญ่กู
นี่ไงนะ น้องมาเจอคือว่ามือจะเถื่อบ่
ให้เจ้าถามให้เดี๋ยวนี้มานี่นะเจ้าน่ะจะว่านั่นโน่นนี่มานี่
ถ่ายมานี่นี่ถ่ายมานี่นี่นี่ข้างหลังกูนี่ถ่ายมานั่น ถ่ายนั่นใส่กีตาร์นั่น
บ้า
กูบอกให้ถ่าย
โอ้ถ่ายไผ
นี่นี่มาข้างหลังกูก็ถ่ายมานี่
โอ
ถ่าย้มาแค่สามคันพ่อ
เอารถมา
รถเล้านี่รถรถเล้ารถเล้า
รถ รถเจ้าบ่รถเจ้าบ่นี่
เออ
รถเราบ่
เออแมน
รถเลย
สี่ห้าเอาห้าพ่อถ่ายมาหมด
เอาห้าพอเนาะเอาห้าพอ
ห้าคัน
เอาห้าพ่อ
ถ่ายห้าคันพอถ่ายห้าคันพอ
อ่า
เออหกหกได้หก
คันรถมาต้องถ่าย
หกคัน
เออหกหกถ่ายมาหกหกคันหกคันถ่ายมา
อ่า
หกคันรถยังเอ้ยรถยังสิบแปดล้อสี่ล้อรถ
ชุดถ่ายชุดถ่ายเอาเสียยาเสียยายาเสือ
หมอมาฮอดยาย่าก็มาบัดนี้
มา
มาบ่
ว่าดูออกดูออกพ่อ
เราบอกว่าเชื่อแล้วใช้ดินดาราเอาให้ได้นี่
เอาตัวนี้ปุ๊บนี่เอาตัวนี้ข้างหลังกูนี่พ่อนี่นี่นี่
อ่า
โอ้
เออถ่ายมาตัวนี้
โอ้ ย
พ่อ
พี่น้องเจอบ่เตียงเจอคู่อดีต
โดยเอามาแล้ว
เฮงนักกว่าเก่า
นัก
นักกว่าเก่าบ่บุญ
เอาลูกเราไปใช้บัดนี้
ลูกเราเราว่าให้คนเลี้ยงเนี่ยเราว่า
ไผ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 เลี้ยงมาพี่นะเจ้าเด้อเอ้ยมา
ฮะ
มาพี่นะเอาชีวะน้ำนี่
เป็นยัง
ลูกนะให้ไผเลี้ยง
อย่าให้ลุงเราตีนะ
เอา ก็บอกว่าใส่กีตาร์มุกดาหารนะไปเลี้ยงนายเพนนาย
เออ
มานี่ก่อนเว้าน้ำกันดีๆให้ไผนะไปเลี้ยงนะ
นะ
ข่อยบ่มีเงินบ่
อ่า
บ้าแสดงว่าเงินอย่างเดียวมึงเนาะ
บ่ เฮ้ย เจ้าคิดว่าข่อยบ่มีเงินบ่เจ้าบ่อยากว่าของข่อยนะ
เอ
เอาก็เอาเลยนี่
อ
ได้
ขอน้ำเหล้าด้วยขอน้ำเหล้าด้วยขอเงินเจ้าจะไปได้เงินไปซื้อหยังกินนี่
เอ้า จะได้เงินไปซื้อหยัง
เอา เอาแสนหนึ่งพอละ
มานี่ บ่นะเดี๋ยวเขาให้เดี๋ยว
ค่อยคอ
เขามีน้ำใจให้เจ้านะเอา
ค่อยคอแสนหนึ่ง
บ่นะเดี๋ยวอย่าพาว่าเรื่องแสนเรื่องอย่างนะ
อะไร
เอาเขาชีว่าจบแล้วจบกันยังไงกันเขาถามดีลูกเจ้าเจ้าให้ไปเลี้ยงเอา
ให้เท่าไร เอาใส่กีตาร์
ฮะใช่กีตาร์
ใส่นายเพน
เอาลูก
ใส่มุกดาหาร
เอาลูกยัดใส่กีตาร์บ่
บ่แม่นละบ่แม่นละ
เว้ยเดี๋ยวตก
เจ้าว่าว่าไปเรื่อยๆเจ้าน่ะ
เบาได้ไร
ลูกยังสิยัดใส่กีตาร์ได้ ใส่ขบุงกระตาก็ว่าไปอีกอย่างเนาะว่าเถียงเนาะอันนี้ใส่กีตาร์ เอ้ยเจ้ามานี่เจ้าไม่ต้องถอยไปเลยเจ้ามานี่
ก็บอกว่าลูกสาวแกดอนมันชื่อกีตาร์
ฮะ โอ้
โอ้จีตา
จบได้
จบจบจบบัดนี้
บ่ยายาเจ้ายาเด้อลุงเจ้ายา
จบจบจบ
บ่เฮาถามอีกแนวนึงปีนี้เจ้าบ่ได้เฮ็ดนาบ่
บ่บ่บ่เฮ็ดแต
เป็นหยังคือบ่เฮ็ด่
แต่อายุสิบสี่นู่น
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้
ตั้งแต่อายุสิบสามบ่เฮ็ดเลย
เป็นหยังคือบ่เฮ็ด
เอาเป็นยังบ่เฮ็ด
อ่ะ
ไปมุกดาหารนี่แหละ
ไปมุกดาหาร
อือ
ไปหยังมุกดาหาร
เอาไปเฮ็ดงานบ้านไปทั่วหมด
ไปเฮ็ดงาน
นั่งรถแท็กซี่ชีออกทีเรื่องๆรถแท็กซี่
ไปทั่ว เอาสีเหลืองๆ
อ่าไปกับบาวสอนบาวสอน้บาวสมปอย
โอ อ่า
ทางตลาดสวรรค์นี่
เดืองมัน เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเรืองแบบไหนแบบไข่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 ซุกหรือว่าเรืองแบบไหน
เอาเรื่องไกลไปเลย
เอ้าไข่มีไข่ขาวไข่เรือง เรืองแบบไหนแท็กซี่น่ะเรืองแบบไหน
อ๋อ มันเป็นแบบไข่แค่แหละ
เป็น <laughs> เป็นแบบใคร
เรื่องๆได้ นี่ เรื่องๆได้อ้าย
โดยโดย
เรื่องๆนะ
โอ้จะว่าไล่แล้วดีใจได้มีแต่คนอื่นแล้วลุง
เรื่องนางกับบาซอนบาซอนบาจมปอยเรื่องคันที่เหลืองได้
อ๋อ อ่าไปบ่าวชอนบ้านสมปอยบุญ
แต่ว่านางกับพี่เขาอัน
สมปอยได้สมปอยได้เดี๋ยวนี้
สมปอยสวรรณเขตผู้
จมปอยนี่ตลาดสวรรค์นี่ตลาดสวรรค์นี่
โอ้
สมปอยพระข้าผู้
สวรรณเขตนี่สวรรณเขตพระคะนี่ที่นี่นี่นี่เออแม่นแม่น
บุญ แมน เจ้าว่าแล้วเส้นใหญ่เจ้าเจ้าลุงเจ้าจะว่า
แต่จะอยู่กับ จะอยู่กับอันนั้นรถแท็กซี่ออกสีเหลืองคันเหลือง
เออเดี๋ยว
อ่า
ข้ามไปไทยนี่ข้ามไปไสข้ามไปเฮ็ดหยัง
ครั้งแรกก็นั่งรถอันนั้นได้รถกระบะไปได้ รถกระบะไปครั้งแรก
ไปเข้าใจนะ
น่าจะรถทัวร์บ่แม่นรถกระบะรถทัวร์เอ้ย
แจ็คสันแจ็คสันเอ้ยแจ็คสัน
ลืมค่อยลืมมารถยัง
แจ็คสันแจ็คสันเดือทัวร์น่ะ
สอง
โอ้หมูใหญ่ชะหมูพี่น้องเอ้ย
อืม สองชั้น
สอง
มีสองนั่นบ่
สอง
หมูสามชั้นบ่
สามสั้นหมูนะ ทีละเจ้าขี่หมูไปเถอะนะนะ
<laughs>
เอาเอาแล้วมาถึงน้องเอ้ยเนาะ
เจ้าสิไปใช้บัดนี้เอา
เมื่อแหละ
เมื่อใช้บ้านเจ้าอยู่ใช้
ฮะ
บ้านเจ้าอยู่ใช้
นู่นเตาถ่านนู่น
อ่ะพูดไปเจ้าบ่คือสิมั่วพุ่นซั่น
เอาเขายังเมื่อเสือเขาสักอยู่พุ่น ชีชมพูดีจังอยู่สัก
บ้านอยู่พี่เมื่อพุ่น
ว่าเราไปซักเชืออยู่พุ่น
แม่นแม่น
ซักเชือคนละบ้าน
เจ้าไปเอาเสื้อบ่
ฮะ
เสื้อเจ้าชักอยู่ใช้เสื้อเจ้า
สักแล้วคือตัวเดียวสักน้ำมาโอะสักน้ำมาโอะ
เสื้อ ชักไปเอาเอาเอา
กูจะเมื่ออะไรได้อามาเงินเท่าไรจะให้กู
ฮะ
กูขอฮะแสนหนึ่งได้ปะ กีตาร์มาไหม แต่ว่ากีตาร์จะเอามาให้
เจอแล้วลุง
กูขอแสนหนึ่งได้กีตาร์แกดอนคอนำ
มา
ฮะ
กีตาร์แสนหนึ่ง
ใช้เอามาเนี่ยพันกีบไหม
มันกีบ
เอาพันกีบ
อืมพันกีบก่อน
พันกีบ
สองพันเนาะ
ไอ้สองพันก็ได้
อ๋อ สองพันเก็บน้ำปักทางพันสองพัน เจ้านี่เก็บสองพัน
เอาสองพันนี่ สองพันเอา
ขอบใจกันเลยขอบใจกันเลย
เอา บ่นี่ค่อยสิเอาน้ำเก็บน้ำปักทางหั่นตัวนี้ค่ะ ออกไซมาให้ค่อยตัวนี้ แล้วแล้วใส่น้ำบักเตียตัวนั้นบอลไออยู่กับเอาหันพันหนึ่งผุดในแขนพันหนึ่งตัวเอง
เจ้าจะไปซื้อหยังบัดนี้
แต่เขากินไว้ๆเมื่อคืนหนึ่ง
อืม
อืม
ถอยจะถอยออกลายลายรถเพิ่นสินี่ออกมา เอา
อันนี้คือออกไซเขาเก็บน้ำปักทาง ออกมาให้ค่อย
โดยอันนี้นี่คือเก็บตัวนี้เลยเราเก็บได้ตัวนี้นะ
เก็บเก็บได้เก็บเสานี่แล้วซื้อ
เก็บ
<laughs> ซื้อขนมมันเป็นผักที่กุดกุดกูดหนนะผักสลัดกุดกูดหนะ
ขนมไม่ใช่เป็นผักนะ
มันเป็นขนมย่างอ่ะนะฮะ
โอ้
ขนมนั้นเขาใส่เบ็ดผักกุดกูดฮะสองพัน
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยมึงหาซอกมันก่อน
เอาให้ให้แล้วอีกนะ
เอามาอีกใส่ใส่
บ่บ่ตำเตือเจ้าชื่อเป็นอยู่บ่เงินชื่อเป็นอยู่บ่
ฮะ
ชื่อเป็นอยู่บ่
อ๋อซื้อเป็นเลยเนาะ
ใบยังนี่ใบยังเอ้ยใบยังนี่เอ้ย
ซื้อใบหยังเอาใบหยังนี่
อันนี้ใบสองพัน
อันนี้ใบหยังนี่
ใบยังนี่
ใบยังนี่
ใบหยังอะไร
ใบยังนี่
เอาใบเศร้า
เออหูหูอยู่
เอาใบชาบ่โอ้เราถือหูจักอยู่อ่ะ
เอาไปคอแสนหนึ่ง
<laughs>
โอ้ยเจ้ายกเลิกกับเขาอีกชั้น
อย่า อย่าอะไรลุงเอ้ย
เออ
เอ
ขอแสนหนึ่งให้ชาวพัน
อ
เอ้าค่อยคอแสนหนึ่ง
บ่ได้เกี่ยวกับเฮาแล้วฉะนั้นว่าเจ้า
ใบใบยังใบยัง
ใบหา
ใบห้ายัง
อ๋อใบห้าสิบ
ก็หูเบิดได้ลุงเจ้ายาได้ ซื้อยังได้แน่เนี่ยเอา
อ้าวซื้อได้ไม่ได้หน่อยสิ ค่อยคอแสนหนึ่งอ้าวคอแสนหนึ่ง
มันบ่มีนี่แหล้วมันมีเท่านี้เนาะ
เนาะ เอาช่องคนร่วมกันนี่เอาสมมุติว่าเพิ่นห้าสิบเฮาเจ็ดสิบแล้วเอา
เออเจ็ดสิบเด้อ
บ่ว่าที่เฮ็ดจะได้เอา
เอาละ ขอบใจก่อนเลยขอบใจก่อนเลย
ใจ
ขอบใจกันยกมือเลย
นมมือก่อนนมมืองามๆเ
อ่ะขอบใจ
เออ
อ
เอ
อผู้
อ
เอ้ยแบ่งอันนี้ออกไหมเนี่ย
เล่ลิ้นรวบๆ
กูจักแบ่งออกไม่ออกเก่าอีก
ข่อยสิตั้งฉายาให้เรา
ว่า
นักเลงใบแชน
นักเลงเลยแสน
<laughs> ว่า จะเป็นนักเลงใบแชนบ่
ฮะ
จะเป็นนักเลงใบแชนบ่
อ้าวเป็นนักเลงใบแซนเป็นหยัง
บ่เป็นนักเลงใบแชนสิเป็นหยังเราวะ
อ้าวคืออ้าวคือเงินบ่คือบ่ต่างกันบ่
อ้าวอันนี้ใบห้าสิบอันนี้ใบเศร้า
อ้าว
อันนี้อันนี้อันนี้ใบเช้านี่ใบห้าสิบเด้อ
ตั้งเลย เออ
อ๋อ
ไปซื้อได้หลายเติบแล้วจะเก็บไว้ดีๆเด้อ
อ๋อเนาะ เอาได้เนาะมันต่างกันเนาะ อะไรบ่
เออเจ้า
ซื้อเป็นบ่บ่เป็นก็เอาคืนซะ
บ่เอามาตัวนี้
นี่
เอาอันนี้ไปเอาตัวนี้เอามา
อันนี้บ่เอา
เอามาอีกห้า
อ๋อจักเลยลุงเอ้ยเจ้ายาเลยนี่ใบเช้าบ่เอาเด้
บอก
บ่เอาจะให้ไม่ให้
บ่เอา
เอ้ยเจ้าถอยมาพี่ถอยมาพี่เดี๋ยวรถ
ป้าเราบ่ได้ยอมแล้วถ้าเราบ่ได้ฮอดแสนเราบ่ได้
ถอยออกไปออกไป
เอามาเอาเอานี่ห้า
ยอม บ่เอาอีดี
เอามาห้าเอา
ป้า
ให้คืนได้นี่ เอาเอาเอา
เอามาคืนเฮามาพอดีเราเจ้าไปเจ้า
เอามาตัวนี้ เอามาเอา
เอาห้าสิบนั่นก็พอแล้วห้าสิบมันก็ได้
บ่เอาคืนใหม่เช้า
อ๋อ
จะได้อีกห้าสิบเอาเจ้า
ปอ
อ่าแม่นั่นน่ะ
นักเลงใบเชน
เอามาเร็วชีคอยสองแสนบุญคอยใจ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอามาพี่มาพี่มามาพี่ไปห้าสิบหน่อยมา
เอาคืนเพิ่นไปห้าสิบนี่เพิ่นละ
มามามาพี่
อืมเอามา
โอ้โห นักเด้งไปแสน
ใบยังนี่ใบยังนี่
อันนี้อ้าวใบแสน
ใบเชน
อ้าวไม่ไว้อ้าวแบ่งแสน
แบ่งเชน <laughs> โว้ยเดี๋ยวขอบใจก็ได้ก็ขอบใจงามๆเลย
เออขอบใจขอบใจ
นบมืองามๆเอ
เอาขอบใจ เอามา
อเฮ็ดได้ได้เด้ออวยพรให้ก่อน
เอาขอบใจอวยพร
อวยพรให้ข่อยก่อน
ให้มีตารวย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 
เอาอีกเอาดิ
เอามาเอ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 าได้อีก
ว่าอวยพรม่วนๆเลย
เอาเอาก็ให้แบบรวยๆให้ได้แฟน แบบต้องสะอาดเหมือน
เพนต้องสะอาด
เหมือนเหมือนแก้วดอนเหมือนกีตาร์พอ
ว้ายกีตาร์มันจะใช้อีกแล้ววันนี้
เอาลูกสาวแกดอนกีตาร์แหละ
โอ้ยวนเวียนแต่กีตาร์เนี่ยนะ <laughs> เมื่อยเลย
เอาลูกสาวคอยแกดอนลูกจ้ากีตาร์แหละนี่
เอา
คันใหญ่ทำนี่เขาเอามาให้กูเบิ่ง หันข้างหลังหัน
อวยพรให้ข่อยก่อนไปอวยพรม่วนๆไป
อ่า โอ้ยพอได้ได้
อ้าวกันเพิ่นเอาเงินให้ก็ต้องอวยพรให้เพิ่นเลยขอบใจเพิ่นเลย
ไปได้
บ่ลองเบิ่งดูบ่ลองเบิ่งดู
ไปได้
ฮะ
ไปได้
เอาอวยพรให้ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเลยเออ
ไปได้ อ๋อให้อยู่ดีมีให้ร่ำรวย
ก็เว้าไปเลย เอามึงดูเว้าเว้าเรียนดีๆโว้ยเดี๋ยวเจ้าจะเว้าไปเลยได้
อ้าวค่อยคอทองแสน
เดี๋ยวไล่
เดี๋ยวเจ้าจะไปไล่ได้
บ่เตียงไง คอยคุยกับเราเงียแตกเงียแตนข่อย
<laughs> เงียแตกบ่บุญบ่บุญก็เงียแตกไปอีกรายหนึ่งบ่บ่บ่
โคตรโหคนอย่างเงี้ยก็เบียดดืนมาดืนเมืองเนาะ
เจ้ายาอะไร
โอ้ย ไว้หรอกค่อยนั่น
อ๋อเคยเห็นแต่นักเลงใบเช้า
แล้ววิ่งเจอนักเลงใบแสนบัด
นักเลงใบแสนพัฒนา
ค่ะอ้าว
เนี่ยสิรวยไว้ดิ
อ้าวซองแสน
เดี๋ยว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 เต้นเต้นให้บ่เตียงมึงเยอะเต้นบ่เตียงมึงเยอะ
อืมพ่อนพ่อนมึงดูพ่อนมึงดู
โบ บ่นะ
เอาไว้
อ้าวกูอยากเต้น
เอาไว้ ลุง
เยี่ยม ไปน้ำข่อยได้แบบนี้นะ
อ้าวสองแสนมา
ว่า
ไปน้ำข่อยได้พี่น้องขออนุญาตนะพี่น้อง
อ้าว
สายจวดบ่
ชายจวดพี่น้องเลยแบบ
อ้าวสองแสน
ชุดๆแบบว่า ราคานี่เกขึ้นตลอด ว่าวโดนเธอให้เกขึ้นราคานี่
โอ
เจ้าได้เงินสองแสนเจ้าสิ
้
กินข้าวกันกู
เฮ็ดหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามหน่อยเอื้อยชื่อหยังเอื้อยชื่อหยัง
เป็นยัง สีแก้วดอน
เอื้อยชื่อแก้วรอน
อ่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเกขึ้นเรื่อยๆแบบนี้จะชื่อแก้วร้อนจังหน่อยนี่
เอาแก้วดอนนะจับซีนมันยังอันนี้ฮะ
แก้วรุด กินรอดมันยังจะกินอิ่มท้องฮะ
บ่มีน้ำมีบ่น้ำฮะ
โอ้โหน้ำ
เบิ่งดูน้ำอยู่รถกระบะมีบ่
โอ้โหมีบ่ลุง
มีมีเฮา
มีบ่
อ่า
มี
อ่ามาพี่ใช่มาพี่มาพี่
มี
มาเอาน้ำพี่ไหม
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างที่ควงหน้า
บ่อีก
พันแค่ก็บ่ได้แปลงฮะ
เกี่ยวกับว่าเป็น
บ่มาอีกแล้วเนาะ
บ่มาอีกแล้ว บอกกับรถได้นะ
ว่ากูรถเลย ว้าขวดใหญ่เริ่มเทิม
ให้จะได้เอาน้ำนะ
เออขอบใจ
ขอบใจขอบใจเลยนมมือเลย
น้ำฮ้อนฮ้อน
ที่เป็นแท้
ตีอีก
จะอ่อน เฮ้ยเชิญมันจะมีกินมูให้ก็ให้นั่นให้นี่อยู่
น้ำก็ห้อนแล้ววะ
อ้าว
ห้อนแล้วมันอยู่มันดูในรถมันอันน่ะอยู่ในอันน่ะตู้เย็นเฮ้ย ไปใส่คนเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อืมอามาแบ่งแขนว้าว
บ่ได้ยอมเลยดูไง บ่ได้ยอม
อามาอ้าว
เชื่อไพ่ให้นี่เดี๋ยวก่อน
จานหนึ่ง
บ่
เมื่อเขานี่เราถามก่อนเชื่อไพ่เอาให้เจ้า
บ้า วางไว้น้ำค่ะ
เดี๋ยวเชื่อไพ่เอาให้เจ้าก่อนเมื่อนี่
ไอ้ฮะ
ไพ่เอาให้
เชื่อทางมุกทหาร
เสือทั้งมุกดาหาร
เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นคนธรรมดาเป็นลาล่าอะไรอย่างมั้ง
บอนะมันเป็นแบบ กูจะว่าว่าแบบเวลากูนอนกลางคืนกูเห็นทั้งหัวกู
โอ้ย โย่ฝันบ่
อะไรนะกูเห็นได้เห็นแบบ แบบตีนออกมานะ
เห็นตีนออกมา
ตีนตีนวะ
มาจะใช้
ทั้งหัวกูบอลบอบอลกูนอนบอลเขาชีเขาฮะอูบอลอู
โอ้ยมา
อืม
ฮะบอลมันจะมี
ตีนมาได้ถีบหน้าจะเลยบ่
มีกลงจรหมอ
บอกบอกออกมาแบบไรตีนออกมาออกมาแบบไรออกมาแบบไร
บอลกลงจรคอยนอนนะคะ บอคอยนอนแบบนี้แล้วกูเลี้ยวป๊อคอย
ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ
ยันเลยยันหัวเลย
ไปอยากว่า โอ้ผมคอยดำเลยนะ
ยัน <laughs> บ่แล้ว
อืม
ตีนมายันหัวเลย
ไปเลยเลยพี่น้องเอ้ยเอาโอเคเลยเขาเมื่อไหร่
เอาขออนุญาตบาดคำ
อ้าวมาเงิน
ยังบ่ได้ยอม
ไม่ยอมแล้ว
เฮ็ดได้ไดเอาเงินเอาเงินน้ำเพิ่นนี่ใบได้ใบได้แสนนี่เจ้าเฮ็ดได้ไดเฮ็ดว่าม่วนๆก่อนเอางามๆนบมืองามๆนบมืองามๆไว้
อะไรอ่ะ อ้าว
ยกมืองามๆโดย
เอ อ
โอ้
อ่า
ยได้เลยเนาะดีใจเลยเนาะ
โอ้ยแค่แสนเดียวเอง
ฟาดให้เบิ่งดู แค่เสร็จ
เดือนหนึ่งหาได้เท่าไหร่เดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งหาได้เท่าไหร่เฉพาะแบบว่าเอื้อยนะธุรกิจเอื้อยนะแต่ละมื้อแต่ละเดือนนะได้เท่าไหร่
พอพอแห้ง
ฮะ
ขนาดกินอันนี้ก็พอจะตายแล้วนี่
เอากินแล้วไปสิตาย
โดยบ่บ่เกี่ยวนะว่าถึงว่า
บ่นับได้ตัวนี้กูบ่นับให้มึงเนี่ยกูจะนับตัวนี้ให้มึง
<laughs>
ตัวนี้กูจะนับให้มึงนี่ตัวนี้
โดยเป็นยังคืออยากนำนับไหมเฮาตัวนี้น่ะ
เอาอันนี้มันเป็นแม่ทำไมคอยกินตลอดเนี่ยแม่ทำไมกินนะ
อีดอกเอ้ย
ไปไปไปคำเลยคำเลย
เจอคนจริงเอาเอ้ยเฮาเมื่อบ้านไหน
ไปกันเด้อเมื่อกันเด้อบ๊ายบายเด้อโชคดีเด้อ
บ๊ายบายเอ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย
หากระตื้นหากระตื้น
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊าย
โอเคโอเค
ไปเด้อเตียงเด้อ
ป้าเมื่อ
สบายดีพี่น้องไอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตก
เหมือน เมื่อนอนไปแรกอีร้อนเลยค่อยโดนอัดสน่วมเลยของแท้
โอเคปีปีที่แล้วบ่นักขนาดนี้บ่
อ่ะปีที่แล้วยังหู้เรื่องหูเล่าวนี่นักพี่น้องไอ้นักนักเราว่าบ่ฮู้หยังเลยป้า
เออ ลูกเราก็เอาให้คนอื่นละ
ลูกให้คนไปเลี้ยงน่ะบ่ไหวเลย
อืม
กี่บาปแล้วพี่น้องเราเราเคยอ่าว่าง่ายๆบ่เตียงถามถามมาได้ละอ่าอยู่หมู่บ้านบ้านดงบังนี่อ่าเราอันน่ะเป็นคนที่แบบว่าเออก็คือฮู้นี่เนาะอ่าสติบ่สมประกอบแต่ว่าเราเคยไปอยู่ไทยแต่ว่าง่ายคืออันน่ะจักไผเป็นพ่อของลูกอะนะมาแล้วก็ได้ลูกแล้วก็เป็นแบบนี้แหละแล้วก็เราก็
แม่นแม่นแม่น เลยเป็นเบิ่มเจิมเจิ
แต่ว่าแฟนแต่ว่าพ่อของลูกน่ะเป็นคนไทยเด้
โอ้
ตามเพิ่นเล่ามานะอ่าแต่จักเป็นไผเป็นย่านะก็คือว่าแหละก็ไปเรื่อยๆโดด
ลุงตุ้งตุ้ย
ลุงตุงตุ้ยจักไผจักย่าอะไรก็เป็นไป
สู้สู้เอ้ยสู้สู้
สู้ๆเด้อเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
เออบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า
ข้างหลังคอยมีคนอยู่อยู่ได้
เออเอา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 
ข้างหลังคอยมีคนอยู่อยู่
อ่าเห็นว่าเป็นตาย่านเขาบัดนี้ลุงไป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 
ไปแล้วมึง
อืมบ่ยานบ่
ไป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 กันเด้อ
เออ
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำนี่เอาบ่น้ำ
ไปบ่มบ่มบัดนี้
เอาไปด้วย
เอาได้เพิ่นให้เจ้า
ไวๆบ่ให้บ่ไวๆเอาบ่ไวๆค่อยๆบ่ไว
เอาเงินน่ะเด้ไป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 
กินบ่นี่
เอาเอามา
ปลากระป๋องบ่แม่นยัง
กินได้ได้ แกะทางนี้แล้วนี่จะแกะทางไหนนี่
บ่เก็บคนนี้ของหูเปล่า
เราจักเด้จะไปเว่าได้ได้บ่บุญเด้
ไปจ้างมาทางแกะเลยเลย
เรียบร้อยแล้วลุง
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่น้องปืนลุงศิลา
อืม
ตูน
ตูนอ๋อ
บอ สมูคือหมูแน่ลุง
เนาะคือหมูน้อยแค่ลุง
ผู้เบ่งเรื่องนี้มันยังขี่โพนบ่อนน้องเลย
คักกี่นี่
อันนี้นี่เพิ่นอ้นเพิ่นเอิ้นเอิ้นอ้นพี่น้องเพิ่น
เออแม่นแม่น
เพิ่นเพิ่นตอนที่บ่เตียงแจกของนะเพิ่นเพิ่นมามาขายให้
บ่ได้เอิ้นตูนบ่
อ่าอ่า
บ่อ้นอ้นเอิ้นอ้นลาบ
เอาบ้านเฮาบ้านเฮาเอิ้นตูนบ่นี่
ลาบเดี๋ยวบืนลงสิลาบมันบ่ต้องว่าอย่างใดไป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 
อืม ไปไป
ไปไปไปพี่น้องเอ้ย
ไป
เอาเอาเอาครับมืดแล้ว
กลับกลับคำเลยคำเลย
ตอนนี้อยู่เซโปนนะพี่น้องเด้อกำลังสีนี่
ไป ขอบใจหลายๆลุงเฮิมมาช่วยเกือบบ่รอดข่อยป้าเราสิ
โดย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 สบายดีนะพี่น้อง
สบายดี
กินหัวข่อยดีเมื่อกี้นี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ฉันเจ้านั่นเจ้าบ่รอด
ขอ บ่รอดดอกข่อยขออนุญาตบาดคำถ้ามันมีคำพุ่นเฮงพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
โดย
อ่าบ่อ๋อ
เพิ่นเพิ่นบ่สมบ่สมประกอบ
โดยโดยเพิ่นก็
แต่ว่าปีที่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ขนาดนี้เนาะ
อ่า แม่นแม่นแต่ก่อนแรกๆเราก็บ่ได้นักปานใดนะ
แบบรัก
บ่เตียงก็เจอเราเรื่อยอยู่ ตั้งแต่รุ่นสมัยที่มามามาบ้านลุงบังตะกี้เนาะก็เจอแล้วเนาะเราอุ้มลูก อ่า แต่ว่านักแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยฮะ
ว่าไงออกออกออกตะเวนแล้ว
แม่นแม่นแม่น <laughs> ไปเดินทางไปขอบใจละลายป้าบุญอ่ากับลุงเฮิมเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยอ่ามาเจอคู่อริพี่น้องเอ้ย เนาะก็ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามันมีคำรุนแรงหรือว่าบ่สุภาพเนาะ อ่าที่จริงก็บ่เตียงก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยจุดประสงค์ก็อยากถามลูกเราหั่นแหละ เพราะว่าครั้งแรกอ่าลูกเรานั่นอยู่นำกันบัดนี้น่ะบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงลูกเราเนาะขี้บาปพี่น้องเอ้ยจักสิตก อ่าระกำลำบากแบบใดบ่เตียงก็ยังบ่ฮู้เนาะมาเกิดในคนแบบนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เบิดคำสิว่าเนาะพี่น้องเนาะเดินทางก่อนบัดนี้ค่ำมืดตื่นตาแล้วยังอยู่ไกลพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดบ้านฮอดช่อง ยังเก้าโมงสิบโมงพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบายเบิดจุคู่ทุกคนขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณในหลายๆที่ อ่าอดทนเบิ่งคลิปจนจบนำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายพี่น้องเบิดจุคู่ทุกคนพี่น้อง